สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ โอ้โห ห่างหายกันไปหลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่างมาอัดคลิปให้ทุกคนเลยนะคะ เนื่องจากในตอนช่วงเช้าเนี่ยมีภารกิจทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์เนาะก็มีการประชุมทีมโค้ชกันนะคะ เนื่องจากว่าเราได้เปิดตัวนะคะโค้ชคนใหม่ของเราอีก 2 คนนะคะ ก็คือโค้ชฟ้ากับโค้ชกิฟนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องทั้งสองคนเนี่ยเก่งมากทุกคนพัฒนาตัวเองขึ้นมาเร็วมากนะคะ ก็รอเจอทั้งสองคนได้ที่ไลฟ์หน้าเพจเลยนะคะ วันศุกร์นะคะ ทุกๆวันศุกร์นะคะโค้ชฟ้าโค้ชกิฟแล้วก็โค้ชแวมก็จะมาประจำที่หน้าไลฟ์นะคะ ส่วนวันอังคารที่ผ่านมาอังคารพุธที่ผ่านมานะคะ ก็ มีการอัปเดตคอร์สนะคะ Elliott Wave ของพี่ซิ่งนะคะ โดยอาจารย์ซิ่งเนี่ยสอนให้กับทีมโค้ชก่อนนะคะ ซึ่งพอเรียนแล้วแบบเฮ้ย ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ คือฟิล์มเคยเรียนเวอร์ชันเก่าเนาะที่เป็น Elliott Wave นะคะของอาจารย์ซิ่งนี่แหละ คือตอนนั้นเนี่ย pattern เยอะนะคะ pattern เยอะแล้วก็แบบเป็นการเรียนครั้งแรกด้วยไง ก็คือแบบมึนและงงไปเลยนะคะ กว่าที่จะทำความเข้าใจได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ แต่บอกเลยว่า Elliott Wave นะคะเวอร์ชันปรับปรุงอันนี้นะคะ เข้าใจง่ายขึ้นเยอะมากนะคะทุกคนแล้วก็มี trade setup ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะอยู่ในขั้น Advanced แล้วอยากไปต่อนะคะ อยากที่จะเรียนรู้เรื่องของ Elliott Wave นะคะ แนะนำเลยนะคะ อาจารย์ซิ่งของเราบอกเลยว่าคนนี้นะคะ เก่งจริงเทพจริงนะคะ แล้วก็เนื้อหาฉบับปรับปรุงใหม่เนี่ยเข้าใจขึ้นง่ายมากๆนะคะ เข้าใจขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้เทรดได้จริง ๆด้วยนะคะ อะไรที่แบบมึนๆงงๆสับสนอะตัดออก อะไรที่ไม่ใช้ในการเทรดตัดออก อะไรที่ win rate ไม่ดีตัดออกนะคะ เอาเฉพาะจุดที่ใช้ได้ในการเทรดจริง ๆ เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจคอร์ส Elliott Wave นะคะ ก็ทักหาแอดมินได้นะคะ โอเค อังคารพุธเนาะเรียน Elliott Wave นะคะพฤหัสนะคะ เมื่อวานก็ไปทำธุระมานะคะ ที่สถานทูตนะคะ ก็ไปเตรียมนะคะ ไปเตรียมวีซ่านะคะ ประเทศอังกฤษนะ เดี๋ยวเดือนกันยายนนะคะ ทีมโค้ชของเราเนี่ยจะไปประเทศอังกฤษนะคะ ไปที่ XTB นะคะ ที่สาขาที่ประเทศอังกฤษนะคะ ที่ลอนดอนนะคะ ซึ่งคนไทยในลอนดอนนะคะ มีไหมเอ่ยซาวเสียงหน่อยซิ ถ้าเกิดว่ามีเยอะนะคะ เราอาจจะได้จัดคลาสนะคะสำหรับคนไทยในลอนดอนเนาะ อาจจะเป็นการมาพบปะพูดคุยกัน หรือว่าอาจจะมีการสอนเทคนิคอะไรก็เป็นไปได้นะ ถ้าเกิดว่ามีคนค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ ลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันว่ามีไหมนะคะ คนไทยในลอนดอนที่เป็นแฟนเพจ Bravo นะคะ ถ้าเกิดว่ามีลองคอมเมนต์มานะ จะได้ซาวเสียงเนาะ ทาง XTB เนี่ยจะได้จัดพื้นที่ต้อนรับพวกเราเอาไว้นะคะ ทุกคนอ่ะก็จันทร์ถึงพฤหัสนะคะ ไม่ได้มาเจอทุกคนเลยนะคะ เนี่ยเพิ่งจะมาวันนี้นะคะวันศุกร์นะคะซึ่งวันศุกร์นี้ค่ะทุกคนเป็นวันศุกร์ที่สำคัญอีกแล้วนะคะนั่นก็คือวันศุกร์ Non-Farm นั่นเองเอาละนะคะจะ Non-Farm จะนอนวังจะนอนไหนกันนะคะเดี๋ยวคืนนี้รู้เลยนะคะ ทุ่มครึ่ง นะคะมีข่าว Non-Farm นะคะประกาศตัวเลขออกมานะคะจะส่งผลยังไงกับน้องทองนะคะเพราะตอนนี้พุ่งเหลือเกินนะคะจากที่เมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยปิดแดงใช่ป่ะเราก็มีความคาดหวังว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อลงไปเพื่อขึ้นต่อแต่สุดท้ายย่อไม่ถึงจุดที่เรารอทุกคนย่อได้แค่นิดเดียวนะคะแล้วก็ม้วนตัวขึ้นมาแล้วนะคะและแท่งเทียนใน time frame day เมื่อวานเนี่ยปิดเขียวแข็งแรงมากเพราะฉะนั้น ต้องรอมาดูนะคะว่าวันนี้น้องทองจะเลือกทางไหนนะคะจะพุ่งก่อนหรือจะทุบก่อนนะคะเพราะ กำลังเดินทางมาเนี่ยนะคะก็เข้าใกล้ supply zone ใน time frame week มากขึ้นเรื่อยๆนะคะห่างอีกแค่ประมาณ 2,000 จุดนะคะก็จะถึง supply แล้วนะอาจจะพุ่งขึ้นก่อนแล้วค่อยทุบหรือเปล่านะคะหรือจะทุบก่อนแล้วค่อยพุ่งขึ้นไปหา supply อันนี้เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะโอเคถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยค่ะ มาค่ะมาดูกราฟกันนะคะทุกคนฟิล์มขอเริ่มจาก time frame day ก่อนเลยนะคะที่จะพาทุกคนดูนี่นะคะจุดนี้นะคะเอา week ก่อนละกัน week ก่อนละกันเพราะวันนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งสัปดาห์ยังไม่ได้พาดูกราฟเลยใช่ไหมแน่นอนนะคะสัปดาห์ ที่ผ่านมาเนี่ยราคาปิดเขียวนะคะแล้วแท่ง week สัปดาห์นี้ราคากำลังขึ้นมาอึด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 แต่ทุกคนลองดูนะราคากำลังม้วนตัวขึ้นมาแต่เห็นไหมว่าเข้าใกล้กรอบ supply มากขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าอะไรหมายความว่าเฮ้ยมีโอกาสนะที่ราคาจะขึ้นมาถึงและอาจจะได้เทรด sell กัน ทำไมถึงเทรด sell ก็เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่า เทรนเนี่ยนะคะยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่แน่นอนราคาเข้ามาใน supply เราจะต้องหาจังหวะหาโอกาสในการเทรด sell กันนะคะซึ่งราคาเนี่ยนะคะอยู่ตั้งแต่ 1805ถ้าจะเอาขอบโซนเลยนะ1805 1806 แถวๆนี้แหละนะคะแต่ฟิล์มจะขอวางเป็นราคาในยะไว้ละกันนะคะวางไว้ตั้งแต่ 1,800 ก่อนเลย 1,800 นะคะเป็นต้านแรกของวันนี้นะต้านแรกของวันนี้นะคะ 1,800 กับอีกแนวต้านหนึ่งนะคะที่อยู่ใน supply zone เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะก็คือแนวต้าน 1810 นั่นเอง เห็นไหมอยู่ใน supply พอดีเลยแต่ supply เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยโซนค่อนข้างกว้างทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเทรด sell เนี่ยรอให้ราคาเข้าโซนนะคะเช็คสัญญาณให้ดีๆก่อนนะคะค่อย sell โอเคอ่ะทุกคนเคลียร์ภาพตรงนี้แล้วนะคะเห็นและราคากำลังคืบคลานเข้ามานะคะใน supply zone หน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบในมุมมอง week นะคะในมุมมอง week ส่วน time frame day ทุกคนลองดูเนี่ยราคาปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ย่อน้อยมากๆนะคะย่อน้อยมาตลอดทางลองดูจังหวะนี้เห็นไหมย่อได้แค่2แท่งนะคะแล้วขึ้นต่อ อันเนี้ยย่อได้แค่แท่งเดียวเองด้วย อ่ะ2แท่ง2แท่งแต่อีกแท่งหนึ่งอ่ะปิดเขียวนะคะทำให้วันนี้นะคะราคาเนี่ยขึ้นต่อนะคะและแท่งเทียนเมื่อวานทุกคนลองดูแท่งเมื่อวานสิ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยมากๆเลยนะคะ ก็ปิดเขียวนะคะ เห็นว่ามีแรงซื้อเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ และวันนี้นะคะ มุมมองของเราก็เลยมีมุมมองในการเทรด buy เป็นหลักก่อน เพราะยังมีระยะให้ราคาเนี่ยวิ่งเข้ามาหา supply อยู่ อย่างน้อยๆเนี่ยก็1,000จุด 2,000 จุดนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมาถึงนะคะ 1800 แล้วก็ 1810 นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราหาจังหวะในการ buy กันก่อน แต่พอถึง supply ปุ๊บ อ่ะ หน้า buy แล้วเก็บมือนะคะ เก็บมือแล้วรอดูสัญญาณดีๆ อ่ะ อาจจะได้ buy อีกแค่สั้นๆ เพราะถ้าราคาเข้า supply เมื่อไหร่ เราจะเปลี่ยนมามองหน้าเทรด sell ตามเทรนใน time frame week ทันที โอเคนะคะ เห็นแล้วเนาะว่าวันนี้มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ ทีนี้รู้และมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะคะ เราก็ต้องมามองหาจุดที่เราจะเทรด buy กันใช่ไหมคะ ซึ่งจุดที่เราจะเทรด buy แน่นอนเราต้องมองหา demand หรือว่าแนวรับนั่นเองนะคะ มาค่ะ จากสัญญาณเทรดนะคะ เมื่อวานเนี่ยเรามีสัญญาณเทรดเนาะทุกคน เดี๋ยวขอเล่าย้อนนิดนึงละกันก่อนที่จะมาถึงแผนเทรดในวันนี้นะคะ เล่าย้อนนิดนึงก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยราคาเนี่ยสร้างเป็น pattern ของ QM ใช่ไหมคะ ราคาเนี่ยเทลงมาจากแนวต้านตรงที่แถวแถว1785นะคะ 1785เนี่ยราคาเทลงมาก่อนเห็นไหมคะ เทลงมาทำ low ชนะ swing low ก่อนหน้าได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะราคาเนี่ยมี QM เกิดขึ้น โอเค มี QM เกิดขึ้นนะคะ เราก็เลยนะคะได้โซน QM นั่นเองนะคะ ซึ่งโซน QM เนี่ยฟิล์มขอตีกว้างๆไว้ละกันอยู่แถวๆเนี้ยนะคะ ตั้งแต่ 1775 นะคะ จนแถวๆ 1780 นะคะ เป็นโซน QM แต่ทุกคนดูดีๆ จังหวะแรกเนี่ยราคาเนี่ยที่มันม้วนขึ้นมาเนี่ย มันควรที่จะมา test ที่ QM เลย แล้วลง อันนี้เป็นแผนที่วางไว้นะคะ ถ้าราคาเป็นแบบนี้จะสวยมาก เราจะมารอ buy ข้างล่าง แต่สุดท้ายนะคะ วันนี้ราคาลงมาไม่ถึง เอ้ย ขึ้นมาไม่ถึงโซน QM นะคะ เราก็เหงาๆกันไปนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นวันพุธนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นวันพุธนะคะ รอ sell อยู่เนี่ยที่ QM นะคะ ราคาไม่ขึ้นมา ไม่มีสัญญาณเทรดนะคะ ขาดไปอีกแค่ประมาณ 200-300 จุดแค่นั้นเอง ราคาลงมาก่อนนะคะ เนื่องจากว่าราคาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะยืนเหนือแนวต้าน 1770 ได้ พิมพ์ไว้ ปุ๊บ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  จุดแรกทุกคนเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวขอลบอันนี้นะคะ จะได้เห็นชัดเจน ราคาขึ้นมา test ถึงแค่ 1770 แล้วยืนไม่ได้ ลงเลย ไม่ทันจะขึ้นถึง QM หรอก เห็นไหม ลงเลยทันทีนะคะ บวกกับเมื่อวันพุธเนี่ยมันมีข่าวเข้ามาด้วยค่ะทุกคนนะคะ มันมีข่าวเข้ามาด้วย จริงๆแล้วเนี่ยราคาเนี่ยพยายามจะปรับตัวขึ้นเห็นไหม พยายามจะปรับตัวขึ้นเนี่ยอีกนิดเดียวจะถึงแล้วจะได้ sell อยู่แล้วนะคะ แต่มีข่าวเข้ามากระทบกับกราฟซะก่อนนะคะทำให้ราคาเนี่ยทุบลงมาก่อนที่จะถึง QM บวกกับราคายืนเหนือราคาในระยะ 1770 ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นวันนั้นเราก็เหงานะคะ ไม่ได้เทรด sell กัน แต่ทีนี้มันมีอะไรบางอย่างทุกคน ถ้าตามเทคนิคนะ ถ้าตามเทคนิคนะ ราคาขึ้นมา test ตรงนี้แล้วอ่ะ ควรจะทำ new low แล้วมีโอกาสที่จะลงไปหา demand ด้านล่างเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้น วันนั้นคือมันอาจจะเป็นแค่การ panic จากข่าวอ่ะทุกคนทำให้ราคาเนี่ย ลงทำ new low ได้แค่นิดเดียว ทุกคนสังเกตไหม ลงทำ new low ได้แค่นิดเดียวนิดแบบนิดจริงๆอ่ะ ไม่ขาดอ่ะ คือชนะไม่ขาดอ่ะ อาจจะมองได้ว่าเป็นแค่การลื่นเฉยๆ เป็นการ panic จากข่าวเฉยๆ แล้วสุดท้ายวันพุธค่ะ ราคาดันตัวเองขึ้นมาปิดเขียว นี่ แท่งนี้ ราคาดันตัวเองขึ้นมา ปิดเขียวได้ เพราะฉะนั้นมุมมองของเราจากที่เรามองว่าเฮ้ยมีโอกาสที่ราคาจะย่อไปหา demand แถวแถว1740 เนี่ย แล้วค่อยขึ้น เปลี่ยนไปแหละ มีโอกาสที่จะขึ้นจากตรงนี้ได้เลย เพราะมันปิดเขียวแล้วปิดเป็นลักษณะของ bullish reversal ด้วยนะคะทำให้แท่งเทียนชุดนี้จากที่เรามองว่าเฮ้ยมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเป็น bearish reversal ย่อตัวลงไป พอแท่งที่ 3 ปิดเขียวปุ๊บ เฮ้ย เอ๊ะ เกิดคำถาม เอ๊ะเอียงวะ <laughs> เกิดคำถามว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะไม่ลง หรือมันจะย่อน้อยแล้วขึ้นเลย เพราะแท่งเขียวเนี่ยดันตัวเองขึ้นมา เห็นได้ว่ามีแรงซื้อดันกลับ และใน time frame 4 ชั่วโมงนะ เราใช้เทคนิคของ Super Hidden Divergence นะคะทุกคน มีสัญญาณบ่งบอกว่ามีโอกาสที่ราคาจะขึ้นทำ new high ได้เลย โอเค แล้วเนี่ยมี demand รับไว้ มี demand รับไว้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแนวรับด้วย 1760 เห็นไหม ราคาสามารถที่จะยืนเหนือแนวรับ 1760 ได้ เพราะฉะนั้น QM ที่เรารอ sell กันอยู่เนี่ย รอบแรกวืด รอบที่ 2 ต้องลดเสี่ยงแหละ เพราะนอกจากราคาจะมี demand ดันขึ้นมา มีสัญญาณ super hidden ดันขึ้นมา ราคายังสร้าง demand ขึ้นมาด้วย เห็นไหมคะ ชุดนี้นะคะ จากตอนแรกเนี่ยที่ยืน 1770 ไม่ได้ เมื่อวานเนี่ยไม่ใช่แค่ยืนธรรมดา ยืนแข็งแรงมากนะคะ แล้วสร้าง demand เอาไว้ด้วย เพราะฉะนั้น QM ที่เรา sell กันตรงนี้ถึงต้องลดเสี่ยงนะคะโค้ชมุกมิกส่งสัญญาณให้พวกเรานะคะ sell ตรง QM ตรงนี้ แต่ดอกจันไว้ว่าลดเสี่ยง ซึ่งเนี่ยก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องลดเสี่ยงนะคะ ไล่มาจาก time frame day ว่า day ปิดเขียวนะคะ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเห็นและสร้าง demand นะคะ แล้วก็มีสัญญาณบ่งบอกว่าจะไป new high ซึ่งไปจริงๆนะคะ แผน QM แผนนี้นะคะ ก็แพ้ไป โอเคไหมคะ แพ้ตามแผนนะคะ แพ้ตามแผนเลย แต่เราลดเสี่ยงมาแล้ว โอเค ทุกคน ราคาเนี่ยย่อน้อยมาก ย่อน้อยมากๆ แทบจะไม่ย่อเลย ทุกคนลองดูแท่ง 4 ชั่วโมงนะคะ แทบจะไม่ย่อเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าจากแผนเนี่ยมีโอกาสไงที่ราคาจะย่อมาตรงนี้ก่อนแล้วขึ้นต่อ โอเค มีโอกาสที่จะย่อมาตรงนี้ก่อนแล้วขึ้นต่อ ซึ่งถ้าย่อมาตรง demand เนี่ยก็คือ 1770 จะถึง TP เราพอดี จะถึง TP ฝั่ง sell เราพอดีแล้วเราค่อย buy ต่อ แต่ราคาไม่ย่อ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับตามนั้น โอเคไหมคะ ราคาเนี่ยทะลุขึ้นไปได้เลย ทะลุขึ้นไปได้เลย แล้วตอนนี้ก็คือทำ new high แล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนทำ new high ไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้วันนี้จะเทรดยังไงต่อ แน่นอนค่ะ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อใช่ไหมคะ ซึ่งราคามีโอกาสที่จะขึ้นถึงไหนได้บ้าง เมื่อวานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ฟังไลฟ์หน้าเพจนะคะ ฟิล์มมโนให้ทุกคนไว้แล้วว่าจุดแรกเนี่ยมีโอกาสนะคะ ที่ราคาจะขึ้นถึง 1797 ค่ะ จุดแรกนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นถึง 1797 ซึ่งจะอยู่แถวแถวแนวต้านที่เป็นราคานัยยะ 1,800 โอเค 1,800 นะคะ เป็นจุดแรก ส่วนจุดที่2นะคะ นู่นเลยค่ะ นี่เลยค่ะ 1809 อ่ะ เป็นค่า Fibo นะคะ ที่ 161.8 นะคะ 1809 ซึ่งอยู่ใกล้กับราคานัยยะ 1810 โอเค 2 จุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่ราคามีโอกาสที่จะขึ้นมาถึง ทันไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะหา sell แถวแถวนี้คือแถวแถวราคาปัจจุบันนี้ 1790 นี้ไม่ค่อยแนะนำ ไม่แนะนำดีกว่า อย่าเลย <laughs> โอเคไหมคะ เพราะฟิล์มพูดกับทุกคนมาเสมอเลยว่าเวลาที่กราฟวิ่งเป็นเทรนสวยๆ แล้วเป็นเทรนแรงๆ แบบนี้ ถ้าจะสวนเทรนนะคะ 2 ข้อที่ต้องมีไว้เสมอนะคะ น้องพลับขอ 2 นะคะ ทุกคนจำได้ใช่ไหม 1 ลดเสี่ยง 2 ออกให้ทันนะคะ ถ้าไม่เข้าใจ 2 ข้อนี้นะคะ มันจะกลายเป็นยังไงคะ ขึ้นมาอ่ะฉัน sell ขึ้นมาอีกฉัน sell ถามว่ามันย่อไหม บางจังหวะมันย่อนะ มันย่อแต่ไม่รู้ไงว่าต้องออกแล้วนะคะ ดูสัญญาณไม่เป็นว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะขึ้นต่อแล้วนะ ดูไม่เป็นนะคะทำให้เรายังมีไม้ค้างอยู่ ขึ้นไปอีกฉัน sell อีก ขึ้นไปอีกฉัน sell อีก ขึ้นไปอีกฉัน sell อีก จนไอ้2ข้อเนี่ยไม่ได้ทำแล้วก็เละเทะไปเลย จากที่ต้องลดเสี่ยงนะ กลายเป็นว่าโดนลาก overtrade ไปอีก ไม้แรกยังไม่ได้ปิดเลยแม่งขึ้นอีกแล้วก็ sell อีก ขึ้นอีก sell อีกนะคะ overtrade เรียบร้อยนะคะกะอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือออกให้เป็น นั่นแหละก็ไม่รู้แหละต้องออกตอนไหนมันลากฉันไปเรื่อยๆ จนแบบเรียบร้อยนะคะ พอร์ตเสียหายไปเยอะแยะมากมายนะคะ ยิ่งถ้าไม่วาง SL ด้วยนะ โอ้โห เรียบร้อยเลยทุกคน จังหวะที่กราฟเป็นเทรน อย่าสวนเทรน โอเค ตามเทรนดีกว่าสบายใจ โอเคไหม ตามเทรนดีกว่าสบายใจ อย่าไปคิดว่าเฮ้ย มันขึ้นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวมันน่าจะลง เทคนิคอะไรคะเนี่ย <laughs> เทคนิคคิดไปเองหรือเปล่า มันขึ้นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวมันน่าจะลง ไม่ได้นะ ใช้คำนี้ไม่ได้เด็ดขาด โอเคไหมทุกคนนะคะ ตอนมันวิ่งเป็นเทรนอะมันสูงแล้วมันยังสูงได้อีก มันทะลุแล้วมันยังทะลุได้อีก ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทะลุโซนแรกเลย เดี๋ยวมันก็ลงมา ไปถึงต้านนี้ เดี๋ยวมันก็ลงมา ไม่ อย่าไปคิดแบบนั้น ถ้าไม่มีเทคนิคให้เข้า อย่าเข้าเด็ดขาดในการสวนเทรน และอย่าลืม 2 ข้อหลักนะ ทุกคนต้องท่องให้ขึ้นใจเลยนะ จริงๆ เพราะว่าฟิล์มมีประสบการณ์กับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ คือสวนเทรนด์ทุกคนลองไปย้อนดูเลยที่ทุกคนแพ้เยอะๆ ที่พอร์ตเสียหายหนักๆ สวนเทรนด์ทั้งนั้น นะคะ แล้วเรายังถ้าเกิดว่าเรายังทำแบบเดิมอยู่อะ สวนไปเรื่อยสวนไปเรื่อย over lot over trade ออกไม่เป็นอย่างเงี้ยนะคะ มันจะยิ่งทำให้พอร์ตเราอะ โอ้โหหายไปเยอะมาก นะคะ แค่เรากลับมุมมองอะกลับมุมมองนิดเดียวเองจากที่เราสวนเทรนด์อยู่ เอ้ย มาหาจังหวะในการเทรดตามเทรนด์ ดีกว่าไหมสบายใจกว่า เป็นโอกาสมากกว่าในการทำกำไรด้วยซ้ำ โอเคนะคะทุกคน อันนี้เป็น mindset ที่อยากจะฝากเนาะในการสวนเทรนด์นะคะ ไม่จำเป็นหรอกว่า เฮ้ย เฮ้ย ราคามันขึ้นมาสูงแล้ว ถ้าเกิดว่าฉัน sell ตรงนี้นะอุ้ยมีโอกาสที่ฉันจะถือได้ยาวเลยอะหลายๆคนคิดแบบนั้นนะคะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ทันไหมคะทุกคน โอเค อ่ะ ทีนี้มาต่อมาต่อมาต่อ ในกราฟเราเนาะที่ฟิล์มตีค่า Fibo อันนี้ไว้นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นถึงเนี่ย 1797 1,800 เนาะ แล้วก็ต้านถัดไปที่มี supply เนี่ยอยู่แถวแถว1810 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะ sell นะคะ ฟิล์มมองว่า 1,800 เนี่ยก็ยังเสี่ยงอยู่นะ 1,800 ก็ยังเสี่ยงอยู่ จริงๆ 1,800 มันมี supply นะ มันมี supply นะทุกคน แต่มันเป็น supply ใน time frame เล็กนะคะ มันเป็น supply ใน time frame เล็กนะคะ ขอบโซนเนี่ยนู่นแหละ 1805 1810 นะคะ ถ้าจะ sell แนะนำให้รอเช็คสัญญาณที่ 1810 1,800 นี่ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะเอาจริง 1,800 ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ฟิล์มมองว่า 1810 เนี่ยมีโอกาสอาจจะได้เทรด sell กัน แต่ระหว่างทางแถวๆนี้อันตรายมากแล้วก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ ถ้าใครจะ sell เนาะคิดว่าตัวเองมี skill มากพอในการเทรด sell แบบนี้ได้ ก็อย่าลืม 2 ข้อที่ให้ไว้ด้วยละกัน โอเค เตือนมาตลอดอ่ะทุกคนลองดูละกัน จังหวะที่มัน ย่อน้อยแล้วขึ้นต่อ ย่อน้อยแล้วขึ้นต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนี่ย เจ็บปวดมาเท่าไหร่แล้ว มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะทุกคน ขึ้นมาใช่ไหมอ่ะฉัน sell อุ้ยย่อได้แค่นี้ เก็บไม่ทัน ไปอีกแล้ว sell ใหม่นะคะ ไม้นี้ยังอยู่ด้วยนะ แล้วก็ sell ใหม่นะคะ ย่อมาเฮ้ยไม้ล่างยังไม่ทันบวกเลยนะคะ ยังไม่พอใจกำไรยังไม่ปิด อ้าว ขึ้นไปอีกแล้ว เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยโดนลากไปเรื่อยๆ ฉัน sell อีกจ้า ฉัน sell อีก เฮ้ยย่อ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 และไม้บนบวกและไม้ตรงกลางเนี่ย บวกนิดหน่อยนิดหน่อย ไม้ล่างยังติดลบอยู่เลย เฮ้ยยังไม่อยากจะปิด อ้าว ไปอีกแล้ว อย่างเงี้ย แล้วพอมันลากขึ้นไปจนแบบไม่ไหวแล้วโดนลากมาตั้งแต่ข้างล่างแล้ว นะคะ ขึ้นมาตรงนี้ฉันยอมวาง SL ตรงนี้ สรุปมันมากิน SL ปาบแล้วมันร่วง เจอแบบเนี้ยบ่อย เพราะฉะนั้นอย่า <laughs> ทำแบบนั้นมองกลับกันค่ะ ย่อมาใช่ไหม buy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  จริงๆตรงนี้ก็เด้งนะเห็นปะแต่ถ้า buy แล้วแพ้เมื่อไหร่ชุดนี้นะคะหยุด buy ก่อน ขยับไปดูใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น มารอ buy ในโซน demand ที่ใหญ่ขึ้น แค่นี้เอง แล้วเห็นไหมว่า buy มาเนี่ยราคาก็ขึ้นต่อขึ้น new high ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเทรดตามเทรนนะคะทุกคนสบายใจกว่าเยอะเลย โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันค่ะ เรามาต่อกันนะคะ ที่ราคาปัจจุบันนะคะพิมบอกทุกคนแล้วว่า เฮ้ย หน้าเทรด buy เนี่ยยังคงได้เปรียบนะ แล้ววันนี้มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นทำ new high อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นไป 1,800 มีโอกาสที่จะขึ้นไป1810 นั่นเองนะคะ ลองมาดูซิว่ามีกรอบโซนอะไรตรงไหนบ้างนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ไปดู time frame 4 ชั่วโมงใหม่ อ่ะ เห็นและชัดเจนมากนะคะ ชัดเจนมากเลยก็กรอบโซนสีเขียวที่ตีไว้ให้ทุกคนนี่แหละนะคะ แถวแถวราคา 1770 นี่กรอบนี้นะคะ เนี่ย demand นี้เลย imbalance แข็งแรงด้วย มีแนวรับเป็นราคานัยยะด้วยนะคะ 1770 นะ อันนี้เป็นโซนแรกนะคะ ที่เรารอ buy โอเค โซนแรกที่เรารอ buy มาเลยจ้า นะคะปึ๊บ นี่ ชุดนี้ อ้าว เดี๋ยวนะ ไม่ติด อ้าว ลูกศรฉัน ลูกศรฉัน นี่นี่นี่โซนนี้นะคะ รอ buy 1770 นะคะ ถ้าราคายังลงมาแล้วยืน 1770 ได้ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อเป็นแบบนี้ โอเคไหม มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นโซนแรกเนาะที่เรารอ buy กับอีกโซนหนึ่งนะคะ เราย่อยมาใน time frame อ่ะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ time frame นี้ ก่อนจะถึง demand เนี้ย มันมี demand อีก demand หนึ่งอยู่แถวๆนี้ หุยมีราคานัยยะด้วย 18 เอ้ยไม่ใช่18 1780 เห็นบ้า อ่ะ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมอ่ะ โซนนี้ก็น่าสนใจ เป็นโซนแรกเลยที่ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาถึงนะคะ 1780 นะ ก็สามารถที่จะ buy ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคากำลังย่อตัวลงมานะคะ แถวๆนี้เนาะ ราคาเนี่ยอยู่ตั้งแต่ราคา 1784 ประมาณนั้นนะคะ 1784 1780 เนี่ย โซนเนี้ยนะคะ ถ้าราคาย่อน้อยนะ ลงมาแล้วยืน 1780 ได้นะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นทำ new high ได้เลยนะคะ นี่ มโน มโน จึ๊บ จึ๊บ อันนี้เป็นแผนแรกนะคะ กรอบโซนแรกเลยที่กำลังจะถึงนะคะ กับกรอบโซนที่ 2 ถ้าเกิดว่าแผนแรกแพ้ทุกคน ถ้าราคาลงมาแล้วยืน 1780 ไม่ได้ ราคาจะลงมาที่กรอบนี้ 1770 ค่ะ หาจังหวะในการ buy ใหม่ มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแผน buy ของวันนี้ทั้ง 2 แผน ทันนะคะ แผน buy ในวันนี้ทั้ง 2 แผน ส่วนแผน sell ค่ะทุกคน อย่างที่ฟิล์มบอกว่าฟิล์มจะไปรอที่ 1810 ตรงที่มี supply zone แล้วก็มีราคานัยยะ แล้วก็มี Fibo ที่ชี้เป้าไว้ตรงนั้น โอเค ระหว่างทางเนี่ย การ sell อันตรายมากๆนะคะ การ sell อันตรายมากๆ หรือจะกลับมา sell อีกครั้งหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยๆนะคะ ราคาจะต้องสร้าง pattern QM อย่างเช่น ราคาขึ้นมาตรงนี้ แล้วร่วงลงมาแบบนี้ โอเค ร่วงลงมาทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า เนี่ย เรารอเทรด QM ค่ะ แต่การเทรด QM ชุดนี้ต้องระวังเช่นเดียวกัน อย่างเช่นเมื่อวานที่เราเทรด QM เห็นไหมว่าทำไมมันถึงแหก เพราะมันเป็น QM สวนเทรนนั่นเอง โอเค มันเป็น QM สวนเทรนนั่นเองค่ะทุกคน เราเลยแพ้นะคะ ต้องดูด้วยว่าจังหวะที่ราคาลงทำ low ชนะ low ก่อนหน้าได้เนี่ย มันลงไปถึงไหน อะไรส่งมันขึ้นมาสำคัญมาก จากเมื่อวานเนี่ย ราคาเนี่ยลงมาถึง demand ไง ลงมาถึง demand นี้เลย แล้ว demand เนี่ยส่งราคาขึ้นมาทำให้ QM มันแหกได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเทรด sell QM นะ ก็ต้องระมัดระวังและอาจจะลดเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกัน โอเคนะคะ เยี่ยม อ่ะ ได้แผนเทรดแล้วนะคะทุกคน ส่วนนะคะ ไหนลองดู H1 ซิว่า H1 เนี่ยมีกรอบโซนอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ใน H1 เนี่ยก็มีอีกกรอบนึง โอ้โห กรอบเยอะมาก ทุกคนเห็นจุดนี้ไหมคะ นี่ เป็นแนวต้านเดิม นี่ เป็นแนวต้านเดิมแถวแถวราคา 1786 นะคะ เป็นแนวต้านเดิมที่ราคาเนี่ยมาติดอยู่เนาะ แน่นอนค่ะ ตอนนี้ราคาเนี่ยเปลี่ยนหน้าที่และกลายเป็นแนวรับ เพราะฉะนั้นจุดนี้นะคะ แถวแถว 1785 1786 นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจในการเทรด buy เช่นเดียวกัน ถ้าราคาย่อน้อยมากๆเนี่ย มันจะมา test แค่นี้แหละ มันอาจจะไม่ถึง 1780 อาจจะไม่ถึง 1770 นะคะ แต่โซนเนี้ยขอ confirm ก่อนนะคะ ใครอยู่ใน Telegram นะคะ เดี๋ยวรอสัญญาณ confirm ได้เลยนะคะสำหรับจุดนี้นะ 1786 1785 นะคะ กรอบนี้อาจจะเอาไว้เป็นกรอบเดียวกันอะทุกคนอาจจะเอาไว้เป็นกรอบ buy เดียวกันนะคะ เท่าที่ฟิล์มมองไว้ตอนนี้เนาะ ก็แถวแถว 1786 ถึง 1780 นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาทะลุโซนแรกลงมาได้เนี่ย เราจะไปรอ buy กันใหม่ที่โซนด้านล่างแถวแถว 1770 นั่นเองนะคะ โอเค แล้วนี่ก็เป็นแผนการเทรดทองคำในวันนี้นะคะ สรุปอีกทีนึงวันนี้ยังคงมองหน้าเทรด buy ได้เปรียบอยู่นะคะ จากแท่งเทียน Time Frame Day เมื่อวานที่ปิดเขียวใหญ่มากนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นทำ new high ได้ และมีโอกาสที่จะขึ้นถึง 1790 1800 และ 1810 ถ้าจะ sell ไปรอ 1810 น่าจะปลอดภัยที่สุดนะคะ ใครจะ sell ระหว่างทางอย่าลืม 2 ข้อที่ให้ไว้นะคะ ลดเสี่ยงและออกให้ทันนะคะ ส่วนแผน buy อย่างที่บอกว่ามีอีก 2 กรอบด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใน Bravo Telegram รอ confirm สัญญาณเทรดได้เลยนะคะ โอเค สุดท้ายนะคะ ฟิล์มอยากจะประชาสัมพันธ์ทุกคนนิดนึงนะคะ สัมมนาประจำเดือนสิงหาคม เดือนนี้นะคะ วันที่ 22 สิงหานะคะ เราจะมีสัมมนาออนไลน์นะคะ สูตรลับจับทริค Fibonacci นะคะ ใครที่อยากที่จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ Fibonacci อยากที่จะรู้จักเครื่องมือตัวนี้มากยิ่งขึ้น รวมถึงอยากที่จะรู้ Trade Setup นะคะ คือ เข้าเทรดด้วย Fibo อ่ะเข้ายังไงให้ได้ปลายไส้นะคะ แล้วการกาง Fibo เนี่ยกางยังไงให้ถูกต้องนะคะ Fibo มีกี่ชนิดอะไรแบบนี้นะคะ ในสัมมนาเนี้ยเราจะมีสอนโดยละเอียดนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถทักสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ยังคงรับ ทุกคนอยู่นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือวันเสาร์นี้นะคะ เรากำลังจะเอาคลิปจาก I am Trader 100% นะคะ ที่เราไปจัดที่เชียงใหม่เนี่ย มา rerun ให้กับทุกคนนะคะ ทั้งทุกคนที่อยู่ในออนไลน์อยู่แล้วนะคะ จากที่เราลบคลิปไปแล้วเนาะเราจะเอากลับมา rerun ให้ทุกคนได้เรียนกันอีกรอบนึง มาทบทวนอีกรอบนึง รวมถึงคนใหม่ที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะ ก็สามารถที่จะทำคุณสมบัติเข้ามาเรียนได้นะ เป็นการ rerun นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โห เข้มข้นมากนะคะ มีทั้งในเรื่องพื้นฐานตั้งแต่พื้นฐานเลยว่าการเทรดคืออะไร การเทรดมีกี่ประเภท การเทรด CFD การเทรด Forex การเทรด สินค้าต่างๆนะคะ มันคืออะไร แล้วก็ศัพท์เทคนิคต่างๆนะคะ พวก spread นะคะ การนับจุดนับ pip ต่างๆนะคะ มีความสำคัญมากๆนะคะ การ MM Money Management นะคะทำยังไงนะคะ รวมไปถึงเทคนิคที่เราใช้นะคะ Demand Supply นะคะ การใช้ QM นะคะ แล้วก็การใช้ Fibonacci ใน am Trader 100% ก็มีสอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะเรียน rerun รอบนี้นะคะ ทักแอดมินเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าต้องทำคุณสมบัติบางอย่างนะคะ ลองถามแอดมินดูนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันฟิล์มฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะ ส่วนBravo Telegram นะคะ ก็ยังเข้าได้นะ ถ้าใครแบบว่า เฮ้ย มาฟังแผนทุกวันเลย แต่ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจเข้าเทรดได้เองอะ่ะ เฮ้ย เนี่ยมันมาแล้วมันมาถึงโซนที่โค้ชฟิล์มวางไว้ให้แล้ว สรุปเอายังไงจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ ถ้าใครยังมีปัญหาเรื่องของการตัดสินใจตรงนี้อยู่นะคะ ขาดความมั่นใจอะไรแบบนี้ค่ะ แนะนำให้เข้านะคะ ห้อง confirm สัญญาณเทรด Bravo Telegram นะคะ อยากจะบอกทุกคนนิดนึงว่าห้องนี้ไม่ใช่ห้อง sig คือจะเป็นห้องที่ช่วย confirm สัญญาณเทรด หมายความว่าทุกคนเนี่ยควรจะต้องรู้ว่าทำไมต้องเข้าตรงนี้ เนี่ยมาดูแผนเทรดนะคะที่ฟิล์มวางไว้ให้นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยเราวางแผนเทรดให้ทุกคนทุกวันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่าทำไมถึงเข้าเทรดตรงนี้ เพียงแค่ตอนที่ราคาเข้ามาในโซนเรา confirm ให้เฉยๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเข้าห้อง confirm สัญญาณเทรด Bravo Telegram นะคะ ก็ทักแอดมินได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่อง YouTube ของเราแล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ เวลาลงคลิปนะคะ ทุกคนจะได้เห็นแจ้งเตือนทันทีนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย